มันตกอีกแล้ว มันตกอีกแล้ว เหลือมะม่วง เหลือมะม่วงอยู่ต้นเดียวเล็กๆ ลูกก็เต็มนี่ โยกไปโยกมา สองวันก่อนมันเอาต้นใหญ่ลงไปทั้งโคนเลย ถึงรากถึงโคนเลย ยังเคลียร์ไม่เสร็จเลย ดูดิเนี่ย กองเต็มพื้นน่ะ เนี่ยลมแรงมาก โอ้ย อุ้ย ฟ้าแลบ ฟ้าแลบหลบมาก่อน โอ้ย มะม่วง เป็นห่วงมะม่วง วันก่อนก็ โอ้ย หน้าต่าง วันก่อนก็เป็นห่วงมะม่วงต้นนี้แหละ กลัวมันจะร่วง ก็ลืมดูต้นใหญ่ ต้นใหญ่โค่นล้ม ระเนระนาดขวางเต็มถนนเลยเมื่อวาน ยังเก็บยังกู้ไม่หมดเลย ช่วงนี้มันเป็นช่วงอะไรของมันเนี่ย ทั้งร้อนทั้งฝนตกทั้งลมแรง ทุกคนดูแลตัวเองนะ สัญจรไปมาน่ะ วายวายวาย